สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับ จากห่างหายไปนานครับ วันนี้เรา มาพบกันที่ท่องซ่ออนุนพาเที่ยวครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนานนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ไปเอาบ่วงไม่อีกกันที่ใช่คลิปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่องอานนท์พาเที่ยวครับ วันนี้
เนี่ยมันแก่ว่านก็เมากันนะเมากินเขียได้มัน
วันนี้เข้ามา
นี่แหละนี่แหละ
ทางทางบวงนะครับวันนี้
ของผมมาทางนี้บ่สี่มัดมาเลย มึงครับด้วยที่สุด
ที่บ้านเฮาครับ
ที่ทำน้อง
มามาหางบวงนะครับเนาะ
แม่มาขายกูนอนกลางตรง แล้วแต่เราก็ต้องยำมองหาแปะไปพวกมันเนี่ย
เอาเนี่ยไปกันด้วยกันเนี่ย
มาพี่มา มึงไหนน้ำเนี่ยเอา
ใส่เบิ่งไว้แต่ติข้องอยู่สิเลย
งานหาแล้ว
เอามันจะ โอ้ยสิไปหาก็เขาสิมาหาเลยเนาะ
เว้ย
ทำมามาหา
ต้นแต่พ่อเนาะ
พูดนี่กันเนาะก็บอก
เอาเอียงเอาไหน
มันมีความปลาอยู่ปลาไปปลาไป
นะครับสองพี่น้องครับสิไปหางหนูครับ
มึงเดี๋ยวมึงมึงใจของก่อนนะบักร้อยห้าสิบโล ไปไปก็เรียกมันตีหรอกมึงขอให้
นะครับเพื่อคือที่ยางหาข้องหนูนะครับนะครับ นี่คือกอไผ่นะครับ
ขายนะครับขายรถคนขายคือหมูกี่นี่นะ
ไม่เห็นคลิปวิดีโอนานนะครับไม่พอกันนวลนานนะครับ
โอ้ยบวงเลย
ไม่ค้นหางแล้วนี่ค่อยเขาบักไว้ นั่นข้องหนึ่งอยู่พุ่นเตือนพุ่น แต่กอไฟ ค่อยไว้บักหางไว้อยู่หัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ไหนขึ้นมาว่าง ว่าได้บวงขึ้นกูเราไม่ก็ได้วะ วันนี้นอนนี่วัวนะร้อนมากูงงกูงงอยู่ เอาเอาเกียร์ห้าอย่างเสียบเสียยังไม่เท่าโอเค
นี่ครับนี่ครับลงมาเบิ่งครับมาเบิ่งนี่วิธีหาหนูนะครับ หาข้องมันครับตอนนี้
ไอ้กูไอ้กล้อง
นี่คือข้องของมันนะครับ
บอกมันที่กล้องหมู บอกว่าเด็กเอ็นเอามือมาไงว่าเด็กเอ็นไหม
เอาอีกแล้ว
ว่าลืมไม่ได้เอ็นนะปีใหม่กู ว่าเก่าหรอเด็กเอ็นกูตายไปหรอ
บ่มีดอกอีเย็นมีแต่หนี้แต่สินเลยตอนนี้
เก่าแล้วขนาดผมไม่ได้เชื่อ ทำกูเป็นวันหรอ
บอกไปทั่วทีปทั่วแดน
เขาบอกอยู่สามคนไหมไปสิได้ยินขวามึง เอาสิเอากิโลมาสั่งมาว่าไผสิตัวนี้กันเอาแต่ดูแค่กูกูชนะกูกูน้ำแก่ได้เอาหรือว่าเจ้ากัน มึงได้ที่ก็ซื้อเลยตัวเดียว
พุ่นไปไปไปหางโยนซื้อหู้มัน จังได๋ก่อน
โอ้ย รับไอ้เลยสวยเลย น้ำปู วัดคือว่า ไอ้ไม่ไม่สวยเลย หนึ่งตัว หนึ่งตัวเลย ไปสิบนับเนาะ โอ้ย
หางเนี่ยมันมันมายาวเนี่ยมันเนี่ยมันเคลื่อนเด้บัดนี้
ตัวเมียนี่มึงบอกว่าหรอ
ไปไสบัดนี้
นี่สองคนนี้ของว่า
หนังแรกนะครับหนังแรกของเรานะครับ
งานว่าสามแรงไว้เหมือน ได้สิบหลังที่ถูก
อันอยู่ข้อเดียวกัน
ช่วยหาป้องลงมันก่อไปยังไงเลย
มันบ่มีหรอกมีอยู่แหละป้องกัน
ปองลงปองกูลงไหมปองก็ลงไหมปองหนูดิ
นั่นล่ะมันมีอยู่
กดว่าไม่ถึงมึงไง แต่คือไปอีสานนะพันหากับพันเต้น ไอ้นี่เราเขาจับอยู่ปีหนึ่ง
มันมีของใหม่ๆตัวนี้ไอ้จ้อยนี่
นี่
ต้องให้คนเหยียบลงไปใส่แล้ว
เขาเขาหางไม่ได้ที่ตัวอี จ้างกินก็ไม่ได้ที่ตัวก็แล้วกัน
นี่ของใหม่ๆอยู่นี่
อ้าวผู้ใดมาใส่ไว้ที่ว่าขาด
มีฮอดเกียร์สูบมาฮะนี่โอ้ยแม่งซั่น
อ้าวคือว่าสั่นบัก
เจ้าว่า
นั่นดิ
โถ้ย
เกียร์สูบมาตัว
ที่ไหนที่ไหนวะ เบื้องว่าถือของเขาขาดนี่ก็รัก
นี่นี่ของอยู่นี่
ใช่ไหมเชิญ
มึงเคยไปเลิกกัน
ห่วย เขาก็นอนหลับตัวไฟ ก็ใส่เย็ดมาด้วย นี่ตัวไหน ไปมายังมีมีตัว ยังไม่มี บ่ถือยังมือแรงก็ถือยังมือเสาบ่ถือยังมือเสาก็ถือยังมือแรง โอเคบ่ เอาท่านี่คือบ่เบิกคือไปอยู่ที่สวน จุ่มไม่ได้ยี่สิบสามสิบล้านใส่รถ
อันนี้ก็ห้อย
โอ้ยอยู่เย็นนี่สี่บาทหน่วย
อันห้อยเพิ่นให้ไม้ไว้
ใส่น้ำไม้ก็เขาก็ได้ เอาเอาเขามา
เฮ้ย
เอาเขามาถึงเขาถึงเนาะไม้ก็เขาไหม แล้วเราไปยังบ่วงเป็นร้อยสองร้อยตัวย่านนี้ ย่านบ่มีใส่เพียง
ครับฝากกดติดตามด้วยครับเด้อช่องอานนท์พาเที่ยว
อ้าวอดุลแม่เจียวอีกแล้วมาได้ใส่อีก เราเจอแต่เต้นผ้าเมา
ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เอาไว้